ถ้าบุญทำท่านกับเพื่อนกับฝูง อย่าไข่ไข่คอยขี่รถดีๆเด้ออย่าลงข้างทางหลาย
ขี่รถขี่นำทาง
แต่ลงข้างทางเป็นเรื่องใหม่หรือว่าเรื่องปกติหรือว่าเรื่องอะไร
เป็นเรื่องปกติครับดินปีนขีดข่วนไม่ต้องว่าใครเอ็มชัด
นี่คอยยี่สิบบาทไหม เฮ็ดบุญเพิ่นว่า
แล้วมันเป็นอย่างมันบ่เฮ็ดเอง
ปาดบ่แม่นเพิ่นว่าใส่อ้ายแน่หรอวะ
สมทบ
ใส่ใส่บ่ถือสมทุบ
มันบ่มีไม่
แม่สาธุสาธุสาธุเลยนี่
ไม่ครบเลย
โอ้มันก็ใจบุญเติบตัวบักเอ็มเฮาเนาะ
โอ้คนบุญตัวนี่
คนใจบุญอยู่ตัว
โอ้นะเด้อเด้อปักปักเบิ่งปักเบิ่ง
ฮะ
เออ เออ
โอ้มันใจบุญเติบตัวเสือ
ทางใดนะป้า
เออ
โอ้สมพ่อเว้ยหมอคนนี้เว้ย
โอ้สุดยอด โอ้คนน่ะ
โอ้คนสายบุญเนาะ
เออสายบุญ ถ้าบุญทำท่านกับเพื่อนกับฝูง
บุญ
อืม
ศิลปะ
ยกมือไหวแน
เฮ้ย่แม่ไปละ
ใส่นั่น
เออเอ
มันอธิษฐานอย่างไรแน่นั่น
อคือคือ อย่าไข่ไข่คอยขี่รถดีๆเด้ออย่าลงข้างทางหลาย
ขี่รถขี่นำทาง
เออ ขี่นำทาง
อย่าขี่ เห็นทางคดคดโค้งโค้งอย่าไปลาด มันสิตก มันสิตกให้หน้า
ป้ายป้ายก็บอกว่าโค้งอันตรายมึงอย่าเข้าโค้ง
เออเออ
ถ้าเอาจังซี่จังซี่
เออ บอโค้งอันตรายก็เลยตรงไปไง
โอ้ของอะไรเลยตรงอะเนาะ
นี่นี่เอาจังซี่เด้อ
เออ
ผมคนตรงเหรอ
อันนี้ทางทางโค้งไปจังซี่
เออ
แม่นอยู่
เฮาลัดไปพี่เลย
เออ
ตรง
แล้วไปทางไหน
ประหยัดน้ำมันรถน้ำ
เอากับมันโค้งไปนี่เฮาก็ลัดไปนี้
เออตรงไปเลย
โอ้ของอันตรายว่าต้องหลีก ไปตรงเลย
เออ
เออนั่นแหละ
ของเบิ้งข้างใน
เออ
ถ้ามัน
เลย
อ่า
โค้งปั๊บเฮาบ่ต้องไปตามโค้งเฮาลัดไปนี่เลย
ไม่ต้องลัด ไม่ต้องลัดไม่ต้องหลีกไปตรงเลยครับ
เออ
แน่นอนแน่นอน
ต้องต้องถามนะโมครับว่าถ้าจานเอ็มขี่รถ แต่ลงข้างทางเป็นเรื่องใหม่หรือว่าเรื่องปกติหรือว่าเรื่องอะไร
เป็นเรื่องปกติครับถ้ามันเกิดมันคิดขี่รถล้มอย่าไปยกมันครับมันบอกว่ายังไงไม่ต้องพี่โมผมช่วยตัวเองได้ครับ
โอ้โห เก่งยิ่ง
แต่เห็นมันล้มมันหลับไม่ต้องช่วยมัน
อะไรอะไร
เออ โอ้คนคนบุญครับ
เห็นมันนอนอยู่ในตมมันบ่ถ้ามันลัดสายตรงนะ
เออเออ เออ
ถ้าทางโค้งปั๊บจังสี่มันลัดมาพี่เลยถ้ามันนอนอยู่ในตมก็ไปนี่ก็เอาดะเอาเอาขี้ตมยัดใส่ดังมันเลย
เออ
สาว
เออ เอา ขีดตมยังสะดังเลย
อย่าไปช่วยเด้อเสือถ้าไปช่วยมันบอกว่ายังไงไม่ต้องช่วยผมครับไม่ต้องช่วยผมผมช่วยตัวเองได้ครับมัน
เออ
อ่ะ
เออ
ว่า
ก็ใช่ฮะก็ใช่ฮะ
คือแต่ไหน
เออ
มันเรื่องจริง
มันก็แม่นกลับบ้านแล้วคุณยังไงกลับบ้าน
มันก็เรื่องจริง ไอ้ทำไมมันไม่พูดตามกูอ่ะ
เออ
มันเป็นเรื่องจริง
ผมไม่ได้เอาเรื่องโกหกมาพูดหลอก
กลับบ้านดีกว่า
เอฟซีที่ไหนเนาะ
ไม่อยากเถียงไม่อยากเถียง
แต่คนใจบุญมันใจบุญอยู่
เดี๋ยว รอด้วย รอด้วย
นี่กลับบ้านแล้ว
กินว่าดาวนะ
เออตายมันเวลามันยังก็ตายด้วยแบบ
รอใจดิ
เออ
น้อยใจอะไร
จ้าไงมาบ้านแต่คอยอันนี้เนาะ
งานกระตืบดิน
กันเนาะแม่
โอ้ให้ละให้ล่า
ไว้
สมมติสมมติสมมติอย่างซี่นี่นี่นี่
แต่คอยแล้ว ให้ล่าแต่คอยแล้ว
เออ
นี่นี่นี่ คดวะ
บ่บ่ต้องบอกว่า
นี่นี่สมมติว่าตั้งอย่างที่
เออ
อืมนี่นี่ทางอย่างที่
เออทาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปอย่างที่
ลุง ลุง
ลัดไปนี่เลยนี่
วัดเอาพอดีก็บอกครับ
ฮะ
วัดเอาวัดน้ำพื้นมาดีก็บอก
เออ
มันเฮ็ดจะได้
ถามว่าเอ็มขี่รถล้มมันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วมันเป็นเรื่อง
คนหัวมันดีแท้วะ ฮะ
ประจำแล้วตอนนั้นเขาชินหมด
เออ
จัง
แล้ว
ก็ธรรมดา
ซี่นะ
เออ
เวลาตายออกจะได้คนโกหัวดีแท้
ไอ้ เสือ วันไหนมันขี่รถกลางคืนไหนกรงไหนมีทรายเยอะไอ้รอยที่ดินตีนขีดข่วนมันไม่ต้องว่าใครเอ็มชัด
อ่าคือนิ่งเนาะ
เออ
ไหนที่ไหนที่ไหนคน
ไม่ มือนั่นจะไปบ้านคอยเนาะติดติดไส้ บ่เอารถไปจอดไปนั่นเลย
อืม
บอกเฮียนอุ้มบุญนะ
อืม
ยางยางมาเอา
ๆเออมือนั่นแหละที่เห็น
ยางเอา
เออบอกว่ารถติดไส้เนาะ
ห้อยตีน ห้อยห้อยตีนยันหน้ายันหลังอยู่ว่าเอ็ม
แม่นบ่แม่นบ่
บ่จอดไว้เด้ นอนรถไปเลยครับโอ้โห
เออรถนอนทิมเลย
เอ อแล้วมันมันบ่เฮียติ
เออ
ไม่เอา
น้ำมันน้ำมันเยอะคนรวยเนาะ
เนี่ยที่ถังมาอย่างถังน้ำมัน
อืมเยอะ
มันบ่ได้ขึ้น
ทำเนี่ยที่ถังน้ำมันมาอย่าง
ก็คนเอาไปบ่ได้แล้วมันว่า
เฮียคือกันในทาง
น้ำมันมันน้อย
แต่ถามว่ามันเมาไหม
เออเออเออโอเคโอเค
เมาไม่เมามันก็เดินอย่างนี้แหละ
น้ำมันกว่านี้
น้ำมันมันบ่มีสิเฮียแล้ว
น้ำมันน้อย
เมาบ่เมาก็ย่างยังสี่แหละ
อืม ไม่ได้เหมาแก
เป็นว่าถามโอ้
เขาถามว่า
อืม
อ้าว คนชื่อเอ็มเนี่ยเมาบ่ไม่เมาคนแบบนั้นเองวะเอ้าทำไมเดินเหมือนคนเมา
อืม อืม
มันก็มีบ้างแล้ว
นี่เมาก็เหมือนเดิมน่ารักอ่ะคนน่ารักอ่ะ คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี
เอ็มเอ้ย ไม่เขาฟ้องอีกพอมึง
้
คนว่าอะไรน่ารักขนาดนี้วะ
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้
เออ
เออ
เบิดมืออยู่ แม่ไม่ให้เขาบาทได้เดี๋ยวเลยขี่รถใช่ไหม <laughs> เอาสั่งมาหาผมบางเสาสองตัวไหม มาครับมันยายแดง
อืม
สองคน อู้อ่ะเอ้ยโอ้ยเอ้ยเออ
บ่สั่งห้องนี้
ปานสั่งแลนรถ นี่ครับ
แม่นบ
ไป่ ไปเอาแม่มันไปเอาลูกมัน
ผู้ครองมาเลยก็มาสองคน
ไผเอาแม่เนาะไม่ใช่แดงเอาแม่
อืม
แต่เด็กเอาลูก
พ่อแม่นอก
แม่กับลูกหากินซอยกันคือเด้อ
เอาแม
เออ
่
ขากลับกลับมาได้แม่โทรให้น้องมาเอา
เนี่ยเด็ก กลับได้กลับได้
อืม
กลับนิ่ง
ไม่ใช่
กลับนิ่ง
อดิวอดิวขี้กลับ
บ่ได้ขี่ได้จูงครับ
เอามันขี่ไปไหนนะ
มันมันขี่อยู่ขี่ข้อแม่น่ะแล้วกลับ
เออ อืม
แต่มันนิ่งขากลับนิ่งนะมันเรื่องนะ
อืมอืม อืม
หัวนะ
เออ
มันเคยเขา แม่สามปีกว่า
เออเจ้าอ่ะ
หืม
มันเคยจับแม่มาสามปีกว่าแล้ว
คือมันบ่เตะ
บ่สีจันทร์เคยเขาแม่
คือมันบ่เตะ
เออ
สีเตยัง
เตะคน
โอ้ยสีคอยเลี้ยงสร้างคอยอ่ะมีตังดีๆ
ห่วย
เออ
เฮีย ถ้าบอดีบ่พันคอยไปทีมเลย
เออ
<laughs>
เขาสิว่าเขาสิเว้า
ฮะ
เขาสิเว้าเสียดสีเสียดสีเฮาเนี่ยผู้ใหญ่รุ่น
แน่นอน
เขาสิว่าเฮาเนี่ยนี่
แน่นอน
ใครเลี้ยงแต่สร้างดีๆเพื่อนว่านะ
อืม
เออเขาจะว่าเฮาเนี่ยนี่
อืม
โอ้ไปสั่น
แต่คนมันบดี
ไปแล้วคนดี
โอ้คนบ่ดี สร้างดีแต่คนบ่ดีเออ
คนดีครับโอ้เจ็บแขน มาดี
เออ
สร้างมันมีแต่คน
คนดีครับ
สร้างมันมีแต่ตัวดีๆแต่คนมันบดี
มาแต่เป็นลูกเป็นนี่ก็เป็นไง
เออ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 เอาเซ่เซ่แล้ว ตายตายกูตายไปกินลูกชิ้นมีเงินจ่ายป่ะนั่นน่ะ
ไม่เงินแต่
โอ้ เส้นเลยครับ ไปนะครับคุณตาก็ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ เอฟ ซี มาเยอะวันที่สามที่สี่เรียนเชิญมาทำบุญกันนะครับ วันที่สามที่สี่มีบุญกฐินที่ วัด มีสองวัดสามวัดสี่วัดนะครับก็มากันก็ได้นะครับหรือว่าจะ แต่งบุญกฐินมาจากนู่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ เอฟ ซี จะมากันนะครับผม
กันไปไม่รอแล้วสามวัดแล้วนี่
สามวัดแล้ววะ
สามวัดแล้ว
สามวัดแล้วครับคุณตาสามวัดแล้วนะ บัวบานยังไม่มีสักวัดเลยเดี๋ยวเปิดก่อนแป๊บนึง
วัดเขาจองตัวสามวัดแล้วนี่จะไปวัดไหนดีวะ
อ๋อ
ไปทุกวัดเลยเนาะ
ก็ไปทุกวัดแหล้วเช้าวัดนี้
แบ่ง แบ่งคนละบาทสองบาทไป
แต่ว่าวัด วัดบ้านตะกลางนี่ตอนบ่ายใช่ไหมคุณตา ทุกปีอ่ะ
วัดป่าเจียง
เออวัดป่าเจียงแห่ตอนบ่าย
ตอนบ่าย
แห่ตอนบ่ายนะครับ
แต่วัดศาลาม่วงงามนี่จะอยู่ที่วันที่สิบเอ็ด
อืม สิบเอ็ด
เออ
อืมชนแต่ว่ามีงานชนกันอยู่สองงานคือวัดบ้านจินดา แล้วก็วัดป่าอาเจียง
มีมีมีสองวัดนี่แหละชนกัน
อืม แต่เราก็ไปช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเอานะครับ
เออก็
แต่ว่า
ถือขัน
แห่
เออถือ ต้นดอกไม้ไปถวายแล้วก็เดินกลับเลย
โอ้โห
จะอยู่ทำไม
มันกลับอยู่ทำไม <laughs> เฝ้าช้างวะกลับมาเฝ้าช้าง คุณตาจะกลับมาเฝ้าช้างนะครับ
มันอ้วนขนาดนี้แล้วไม่ไม่กล้าไป
อืม
นี่ดอก คนไม่เข้าใจก็อยากจะให้เอาออกเอาออก
อืม อ้วนปะอ้วนวะนี่อ้วนแน่เนาะ
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เต็มทีเลยอีกสองเดือนตกมันสามเดือน ตกมัน สองเดือนเดือนช่วงช่วงปลายธันวาครับตกมัน แล้วก็ฝาก เอฟซีมาดูนะครับฝากกดทับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ